นะครับ
ครับผม
มาที่เรื่องต่อมาครับพี่ซันเปลี่ยน feeling กันหน่อยนะสำหรับแฟนๆของแบมแบม ก็อตเซเว่นครับเรียกว่าต้องอ่อนระทวยแน่นอนเพราะว่าแบมแบมล่าสุดนี้ร่วมกับนิตยสาร จี คิว Korea บอกเลยว่าลุคที่ออกมาในการถ่ายแบบเนี่ย fierce มากๆครับ ทำเอาอากาเซ่ทั้งไทยและก็เทศครับเรียกว่าใจอ่อนใจละลายไปตามๆกันหล่อ fierce สไตล์หนุ่มร็อกปนคิ้วของแบมแบมกันพิมุกสมาชิกชาวไทยของวง ก็อตเซเว่น ครับในการไปถ่ายแบบกับนิตยสาร จี คิว Korea จนทำเอา แฮชแท็ก นะฮะ จี คิว Korea X Bam Bam ฮอตกระหึ่มโซเชียลทั้งในไทยเกาหลีและอีกหลายชาติกันเลยทีเดียวครับก็เรียกว่าสมราคากับที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแบมแบมก็เพิ่งจะครองเทรนด์ Twitter ด้วย แฮชแท็ก The World List สองพันยี่สิบ เพราะว่าแฟนๆเนี่ยต่างร่วมลุ้นและก็ร่วมโหวตให้เขาติดโผ Top สิบ Men in Fashion ครับหรือว่า สิบ หนุ่มผู้ทรงอิทธิพลในวงการแฟชั่นประจำปีนี้มาหยกๆเองครับและพร้อมกันนี้ครับในการมาถ่ายแบบกับ จี คิว Korea นะฮะแบมแบมก็ยังให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับผลงานเพลงเดี่ยวอย่างมินิอัลบั้มที่ชื่อว่า Ribbon ครับที่ทำยอดขายทะลุแสนก๊อปปี้ส่วนมิวสิกวิดีโอเองก็ทำยอดวิวกว่า ห้าสิบสาม ล้านครั้งครับในเดือนเดียวโดยแบมแบมครับบอกว่าหวังอยากจะเป็นที่จดจำในฐานะศิลปินไอดอลความสามารถรอบด้านเจ้าของผลงานหลากหลายสไตล์ดนตรีนั่นเองครับ อืมเรียกว่าแฟนๆต้องรีบไปจับจองเลยนิตยสาร จี คิว เล่มนี้นะหลายๆคนน่าจะหามาเป็นเจ้าของนะครับ
คือต้องยอมรับเลยนะครับว่าแบมแบมเนี่ยเวลาแต่งลุคออกมาใสๆน่ารักน่ารักเนี่ยสาวๆก็กรี๊ด
อืม
พอมาลุคแบบนี้สาวๆก็กรี๊ดอีกแหละนะ
ครับ ครับผมเรากรี๊ดนะเราเราก็กรี๊ดด้วยนะฮะ
<laughs> กรี๊ดให้ด้วยใช่ไหม
<laughs> ครับผม